หนังเรื่องต่อไปนะครับ The Siege of Jadotville ปี สองพันสิบหก เป็น Netflix Original กำกับโดย Richie Smith นะครับนำแสดงโดย Jamie Dornan Jason O'Mara แล้วก็ Mark Strong นะครับ เนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีหน่วย Irish นะครับผมที่ทำภารกิจภายใต้ ยู เอ็น เพื่อดูความสันติสุขในประเทศคองโกช่วง Congo Civil War หรือว่าสงครามภายในของประเทศคองโกนะครับ หลังจากที่ภารกิจนี้จบ เพราะว่าทหารไอริชนะครับผมถูกจับไป แล้วในที่สุดก็คือปล่อยตัวกลับไปที่ประเทศไอร์แลนด์ ทางประเทศก็เลยตีตราว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยที่น่าอับอายมากๆเลยนะครับผม แต่หลังจากปี สองพันห้า หลังจากที่คนที่เกี่ยวข้องได้มารีวิวเหตุการณ์หรือว่าหน่วยนี้ไม่ได้อับอายเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำควรจะถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นหนังที่หนังสงครามอันหนึ่งที่ผมมองว่าเยี่ยมมากๆที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ได้ดูนะครับ จริงๆมันมาในช่วงแรกๆที่ Netflix มาประเทศไทยแล้วก็หลายคนอาจจะข้ามไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าดูเรื่องนี้เป็นหนังที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับ มันเกี่ยวกับทีมทหารนะครับผมที่แบบอาจจะไม่ได้สู้รบมาก่อนมาจากประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็คิดว่ามาอยู่เมืองเนี้ยเพื่อดูความปลอดภัยแล้วไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ต้องสู้กับศัตรูที่มาโจมตีเขาที่ปริมาณเยอะกว่า มากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบหนังเรื่อง Black Hawk Down หนังเรื่อง thirteen Hours นะครับ อันนี้เป็นสไตล์นั้นเลยที่มันเป็นหน่วยที่น้อยกว่า และต้องสู้กับศัตรูที่มาเรื่อยๆเลยนะครับผมที่ปริมาณที่เยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดชอบหนังแนวนี้นะครับ ผมแนะนำเลย หนังเรื่องนี้นะครับแอคชั่นเยี่ยมมากๆเลยนะครับ สู้กันเกือบทั้งเรื่องเลย และเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ อาวุธที่ทหารไอริชใช้เนี่ยมันแปลกมากๆเลย อาวุธที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างพวกปืน bolt action และมาผสมกับอาวุธที่ค่อนข้างทันสมัยกว่า อย่างเช่นพวก เอฟ เอ แอล นะครับ หนังสงครามน้อยเรื่องที่เราจะเห็นในยุคนี้นะครับ ยุค หกสิบ เราจะเห็นเลยว่าทหารหนุ่มๆของประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะมีคนน้อยกว่า มีอุปกรณ์น้อยกว่า มีอาวุธน้อยกว่า มีกระสุนน้อยกว่า แต่สามารถที่จะสู้ต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่อีกอันหนึ่งที่สนุกมากๆของหนังเรื่องนี้นะ เพื่อนๆครับ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดชอบหนังแนว Black Hawk Down thirteen Hours นะครับ ห้ามพลาดเลย The Siege of Jadotville.